ແມ່ນ ແກະນັ້ນແຫຼະ. ສະບາຍດີຈ້າ ສະບາຍດີປ້າລຸງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່คนจ้า.
ຊອຍໃສ່
ໃສ່ແຈ່ວ.
ຊອຍໃສ່ແຈ່ວ.
ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍກໍໄດ້. ມື້ນີ້ອີ່ແມ່ເພິ່ນກະຊິເຮັດໝູกະทะສູ່ກິນເດີຈ້າ. ก่อนอื่นเฮาก็ต้อง
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดหม้อนะจ๊ะ แต่เขาบอกว่าเอาทิชชู่เช็ดก็ได้ แต่ขี้ฝุ่นจับเบิดแหละ เฮาก็เลยเอามาล้างซะ. ແມ່ນ.
ກິນໝໍ້ນີ້ທັງທໍລະມານພ້ອມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງເຕັ້ນທັງແລ່ນພ້ອມ.
ນ້ຳມັນມັນດອນເນາະ. ຕັດມາທີ່ຄິມເພິ່ນກະຊິແກະຫົວຜັກທຽມໄວ້ໃຫ້ອີ່ແມ່ ເອົາໄວ້ໃສ່ແຈ່ວ. ຈັກຜູ້ໃດແດ່ມັກໃສ່ຫົວຜັກທຽມໃສ່ແຈ່ວເນາະ ແຕ່ຕັດອອກເດີ ນາງນ້ອຍບໍ່ໃສ່.
ຄິມກໍມັກແມ່ ຄິມກໍມັກຄືກັນກັບແມ່.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຕຽມເຄື່ອງເດີຈ້າ. ກະເຄື່ອງກໍຄືມີແຕ່ໄປຊື້ມາແລ້ວເບິດແຫຼະ. ຊີ້ນກໍຊື້ແບບນີ້ມາ ສ່ວນແຈ່ວກໍຊື້ມາຮຽບຮ້ອຍ. ຜັກມີແຕ່ລ້າງຜອກລ້າງຜັກເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ.
ແບບກິນແບບງ່າຍໆ ເພາະວ່າກິນແຕ່ເຮົາສີ່ຫ້າຄົນນີ້ແຫຼະ.
ກັບລູກຊາຍຫຼ້ານີ້ເດ້.
ແມ່ນ. ສ່ວນທາງພີ້ກະນອນເບິ່ງໂທລະທັດ ຖ້າກິນ. ລູກເປັນຄົນແກະ ແມ່ກໍເປັນຄົນຊອຍ ຊອຍໝາກເຜັດໄປນຳເລີຍຈ້າ.
ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ມັກໃສ່ແຈ່ວ ແລ້ວກໍຊອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄິມມັກແຈ່ວ ຊິແມ່ຊອຍໃສ່ຫຼາຍ
ໆ. ເພິ່ນມັກແຈ່ວໃດ໋ ກິນເຂົ້າປຽກເພິ່ນກໍຍັງກັດໝາກເຜັດ ໃສ່ແຈ່ວບັກຫຼາຍ
ໆ. ແຕ່ຈະພາກັນກິນຫຍັງມື້ນີ້?
ກິນເຂົ້າປຽກ. ຕອນແລກວ່າຊິຊວນເພິ່ນກິນເຂົ້າ ເພາະມັນງ່າຍດີຫັ້ນນະ ຊື້ຂຶ້ນມາກິນຢູ່ຫ້ອງເລີຍ. ເພິ່ນວ່າຢາກກິນເຂົ້າປຽກ ກໍເລີຍລົງໄປກິນເຂົ້າ. ເດ້ ແມ່ເພິ່ນໂທມາ. ຕໍ່ມາເພິ່ນກໍຊິລ້າງຜັກ. ສະອາດຢູ່ບໍ່ເນາະ ລູກຊາຍອີ່ແມ່ລ້າງນີ້?
ບໍ່ສະອາດກໍຕົວເອງເອົາເຂົ້າທ້ອງຕົວເອງ.
<laughs> ມື້ນີ້ອີ່ແມ່ມີຜູ້ຊ່ວຍເດີພີ່ນ້ອງ ລູກມື.
ຜູ້ຊ່ວຍຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ນັ່ງຖ້າກິນນະ
ສອງ
ສອງພະອົງຢູ່ໃນເຮືອນ.
<laughs> ສ່ວນເອື້ອຍແຫຼະຈັບກ້ອງ ເຊົາຈັບກ້ອງແລ້ວຈັ່ງແກະຊອຍ.
ແມ່ກໍໄດ້ເອົາແລ້ວ ພໍແລ້ວຕົວນີ້.
ເຮັດຫຼາຍກໍເຫຼືອຕະຫຼອດ ເພາະບໍ່ມີໃຜໃສ່.
ຄັນນາງໃຫຍ່ຢູ່ໃສ່ ນາງໃຫຍ່ໃສ່ນີ້.
ຕໍ່ມາແມ່ກະຊິຕັດຜັກເດີຈ້າ.
ຜັກນີ້ຊິເຮັດຫຼາຍແດ່ ແຕ່ອ້ວນມາກ.
ຊອຍຜັກເປັນສ່ຽງເປັນສ່ຽງ. ເອື້ອຍນາງນ້ອຍກໍມັກໄດ້ຜັກອັນນີ້.
ຜັກກະແລັມ.
ຮະ? ຜັກຫຍັງກໍລູກ?
ໂກເອີ້ນຜັກກະແລັມ.
ຜັກກະແລັມ.
ໂກໂກ້ເອີ້ນບໍ? <laughs> ผัก
ผักกาดขาว
กาดขาว
อ้าวปลากระทองคือแสบใช่ลูก
กินบ่ได้
ไข่ลูกอะบ่
ปลาลุง
สวัสดีจ้าป้าลุง
สวัสดีจ้าปะลุง
เออนั่นแล้ว
น้องมุกว่าสบายดีจ้าลูกก็ต้องว่าสบายดีครับเนี่ยลูกคือผู้ชาย
คือเป็นตะอ้วนฮะนะ
สวัสดีครับลูกว่า
กับปลาลุง
เออ
บอกตะอ้วน
ว้าวแล้วนี่แหละกินทอดมาเนาะกินทอดฝรั่งน้อย
อุตส่าห์ตุ่มท้องกินยัง
กินยังก็ได้
สัตว์ส่งท้องลูกด่า เอา
ชาจงทองมีสีน่ะ
กินได้
ไพ่เด็กเขาดูบ่ดอก
เอาขาลงเอาขาลง
บ่ฮู้คือกัน
ของข่อยนี่แหละเอาขาลงเดี๋ยวพี่เขาเออได้เลย
อืม
สบายดีจ้า
เจอเย็นๆเจอเย็นๆโดยโดยโดยเสียบแล้วลูก
ไปแป้งเจ้าเสียบ เมื่อกี้นี้สบายดีอีแล้วเมื่อกี้นี้ลงไปสบายดีอีก ว่าตาดี
โอ้จะดี
มามาพี่มาแม่จะเป็นผู้อันนี้
อะไรเนี่ย
ให้คอยเอ็นแน่สองสามอันนะไม่เอ้ย
โอ้โอ้โอ้อย่าไปจับมันนะได้ลูกเอ้ย ไฟไหน
ไหม
บริหาร
เอ้ยละน้อยเอาตังค์เลยมามาป้านี่ให้แม่นี่ลูกมาป้านี่
แซ่บเด้ บางหูว่าดีแล้วมันแซ่บ
เอ้ยเอาตาอ้วน
มาขอเอ็นแน่ไหม
เออตาอ้วนได้เลย
ขอเอ็นแน่ไหม
เอ๊ะ
นี่นะมอมนี่นี่นี่มาไงดีกว่าสั่ง
เจ้าตัวไหนน่า เจ้าตัวไหน
เจอเย็นเย็นเจอเย็นเย็น
แป๊บซี่ไปไหน
เด้เป๊ปซี่นอนนะฮะถ้าเป๊ปซี่ตื่นโอ้ยเพิ่นขลุ่นอยู่เลยเนี่ย
กินข้าวไปแล้ว ก็ขนมตุ้มตุ้ม เลยว้าวเนี่ยจังเลยกระตื้น
ดูดีแล้ว
เอาพอแล้วไหม
เดี๋ยวมันจะแซ่บ
เอามาอีกเลยเวลาเนาะ
อยากมัน
เอาตังค์บ่
เอายับตัวนี้ไปพุ่นนี่ลูกนี่นี่
ยับอันนี้
โอเคนี่เอาหมอน้ำซุปอันนี้เนี่ย เออ
มากินได้นะมาเป็นนี้
ปิ้งมันบ่สุกดอก คือบอกใหญ่
แม่ว่า เออละน้อยไปหาอันนั้นเออละน้อยขึ้นไปเอาของขี่ไปลูกไปมันจะง่ายไหม
พอเป็นยัง มีกันเริ่มปลาเวนอยู่นี่นี่
ของ
อืมอืมอืมได้ขี่ค่ะลูก
โอ้ยมีหลายคนอยากซอยเอามัน
เอาคนเดียวเนี่ย
แต่อ้วนเท่านั้นแต่อ้วนนะเนาะ
เออนั่งโหลดอ้วนเลย
ถ้ากินแล้วเลย
นั่งจะบ่เมื่อย
มุกปลาลูกปลาอะไร
ขึ้นไปเอาเลขขี่ไปเลยละน้อย
บอน้ำมันสุก อันนี้น้ำมันพอแห้งแล้ว
น้ำมัน
มันมันก็สุก มันแห้งแล้วคะแนนมันไป แห้ง
ใส่ไข่มันแห้งแตกว่ะ
ใช้ไข่นะมันแตกลูกจะน้อยเขา
มันแตก
สิพากันโป๊กดีก่อนยังไม่ทันอิ่ม
เนาะ น้ำทานอิ่มปัดโคก
น้องมุกลูกยายสุญญาเขาไก่ร้ายจะได้น้ำมันผงใส่ลูกเขาก็ซุกจะคอยเข่ามาลูก
นั่งก็ค่อยนั่ง
เออนั่งเซออยู่คือ
นางคือตาระบงปุงแป้ง คือเป็นตะอ้วน
เดี๋ยวไหวแน่
ไปแซ่บติ
มันได้
จะเป็นหน่อยหนึ่ง เราจะตัดดิ ขอในเรื่องหน่อยเดียว
เจ้า แก้มน้องบึง
กินแล้วเมื่อกี้นี้ มันมีขอ โอ้แม่ปะน้ำเอียงจะ
น้ำเลือดนะ สิ้นยาวๆนะจ๊ะ
ซีนหมูลูกซีนหมู
ซีนหมูสามชั้น หมูสามชั้นแท้เดี๋ยวก่อน
น้องอุ้มไม่ดูเอ๊ะขนม
เขาปาดเครื่อง มาเหรอ
มาเข้ากันมันตีกัน
ว่าแต่เรื่องพี่
พวกอย่างนั้นสุดยอดเราจะเริ่มที่ดอก
แต่คนง่ายจำนั้นนะ
เอ๊ไม่ดูว่าดื้อ
ปลามันอยู่ใน พอ โอ้โห เจ้ายังเจ๊สี่
ใส่เข่าอยู่มอม
บ่
หาน เสียบแม่กว่าตอกแม่กว่าลูก
ยาย ขอยาย
ฮะ
ยาย ขอยาย
แม่ปี๊ด
แม่นจะลูก
โดย
ก็พอแม่จังว่าแม่คือ คอยๆ
อ่ะ
น้องมกน้ำเหรอคอยนี่
เป๊ปซี่ตื่นแล้ว
นั่งอยู่
ดีตื้อแล้ว
ทุกห้องนะ เพิ่นตื่นเลยยากแต่ได้กินข้าวนี่นะ
ต้องไปวนกับเป๊ปซี่ นี่ก็เป๊ปซี่ มันจะได้มันสุกเลยเอามาให้คอยก่อนนะ
โดย
ว่ามันจะ
โอเค ก่อนนะเอา เอาหาจ้ะ
อืม
โอ๊ย
หมกหน้าเลยของมันมีของปากกัน
โอ้มังนาวลืมเลยได้หา
เ
กดแล้วพี่น้องเลยกดแล้วจะน้อยได้กินแล้วนี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พากันกินมุมมามุมมามแล้ว โอ้
นะ
คำใหญ่แท้ร้านลุงปั่นนี่
เต็มเลยค่ะ
คลิปนี้ก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทเนี่ยด้วยจ้า บ๊ายบาย
ปักซองพออินป่านาทีในนะจ้า
บายบายจ้า เต็มปากอยู่ ฝากช่องพ่อเพนแม่แก้วเนี่ยเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง